สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Toeygollics นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา เผยนะครับว่าทำไม ปืน P80 เนี่ย skin ทองเนี่ยคือมันปลดยากจัง เพราะว่ามันติดลายนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนว่าทำยังไงถึงได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลายนี้นะครับก็คือส่วนหนึ่งนะครับ เป็นเพราะว่าทุกคนนะครับไม่ได้ใส่จุกเก็บเสียงนะครับ ถ้าใครยังเป็นอยู่กรุณาใส่นะครับ แล้วมาตามผมเลยนะครับว่า พอใส่แล้วเนี่ยภารกิจมันจะขึ้นหรือเปล่าลายสุดท้ายที่เราจะได้เนี่ยเราจะได้หรือเปล่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้เท่านั้นนะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเอาความรู้เอาเฮฮานะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนไป มานะครับทุกคนเกมเริ่มแล้วนะ ไม่ต้องคิดมากนะครับแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆถึง50ตัวที่ผมบอกนะเหมือนคลิปที่แล้วครับทุกคนประมาณนั้นเลยนะ อันนี้ผมอาจจะยังไม่ค่อยชินนะเพราะว่าใส่จุดเก็บเสียงนะครับ เฮ้ยโอ้โหจริงๆไม่ได้สักตัวเลย ตายหนึ่ง รีกระสุนก่อนนะทุกคน <laughs> ไม่งั้นไม่ไหว การที่เราจะทำ skin ปืนทองได้เนี่ยเพราะว่าโหมดนี้มันเป็นโหมดฟรีไงมันเปิดฟรีนะครับก็ การที่เราจะทำได้เราต้องมีความ อดทนในนิ้วสูงมากเลยนะทุกคนเพราะว่าผมเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วก็ต้อง อดทนหน่อยนะ เพราะว่ามันใช้เวลานานจริงๆนะครับถ้าเราไม่เก่งพอนะ นอกจากเรายิงได้แบบ50ตัวอะไรเงี้ยมันก็พอได้อยู่นะ แต่ถ้าใครไม่ถึงก็อย่างว่านะครับฝีมือมันก็สำคัญนะ แล้วก็ปืนด้วยนะบางทีแบบคนแบบใช้สไนอย่างเงี้ย ปั๊มโคตรยากทุกคน เพราะว่ามันระยะใกล้ไงแล้วมันยิงกันอ่ะเข้าใจป่ะทุกคนเล่นยากนะครับสไน แต่ถ้าใครเล่นเก่งก็ว่าไปอย่างนะ แต่สำหรับคนที่เล่นไม่เก่งอ่ะก็ต้องทนหน่อยนะทุกคน แต่ถ้าได้แล้วมันคุ้มจริงนะมันสวยครับมันแร พูดง่ายๆว่ามันแร เหมือนเราแบบเติมแบบ skin เท่ๆในเกมเกมนึงอ่ะแล้วแบบเราไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทนะครับเพราะว่า โหมดใหม่มันเปิดไง ก็เหมือนประมาณนั้นเลยนะครับทุกคน โหไม่ตาย ตัวรัดสวยสวย โหกระสุนหมดก่อนนะ อันนี้สำหรับใครที่รู้แล้วก็อย่าเพิ่งดราม่ากันนะทุกคนผมแค่บอกคนที่ยังไม่รู้นะครับเผื่อใครที่แบบยังติดขัดปืนไหนนะผมก็พยายามจะทำคลิปให้ได้หลายๆคลิปนะเพื่อให้ทุกคนแบบได้เข้าใจในทุกๆปืนนะครับ ประมาณนั้นเลยนะทุกคน ตายหนึ่ง โอ้โหไม่รอดข้อเสียของปืนสั้นก็คือยิงได้ตัวเดียว วางผลได้นะแต่ว่ากระสุนน้อยนะครับถ้าเล่นแบบเนี้ยสู้ลูกซองไม่ได้นะ แต่ลูกซองผมได้ skin ทองแล้วดิผมก็เลยไม่ต้องการอะไรมากนะทุกคน โอ้โหมาจากไหนวะ เลื่อนแล้วทุกคน ระยะ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือระยะไกลนะครับคือสู้ใครไม่ได้นะ สู้ไม่ได้เลย แต่ระยะใกล้เนี่ยคือแบบเหลือๆนะมันเก่ง โอ้โหโดนลอยหลัง <laughs> เจริญ เอาก่อน แค่นี้ก่อน ตายโอเค14คิวนะก็ไม่ได้แย่นะทุกคน น่าจะถึงอยู่นะ50โดนไป ตกใจหมด เห็นไหมระยะไกลมันสู้ใครไม่ได้จริงๆนะ ส่วนตัวที่ผมมองนะว่ามันสู้ใครไม่ได้จริง โอ้โหลอยหลัง เนาะอยู่ไหนอะหลบอยู่ในนั้นเหรอโอ้ไม่เห็น โอ้โห ไม่มีระยะใกล้ใกล้ให้ยิงเลยอะผมตายรัวๆเลยอะ โอ้โห โดดมาตอนไหนวะ ตาย หมดครับเก็บหมดเก็บหมดครับเก็บหมด ตาย ตายหมด ตายหมด กระสุนหมดโอ้โหชนะพอดีครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะปลดล็อกหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ครับทุกคนได้ครึ่งหนึ่งจริงนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนไป อีกสักตาหนึ่งเนาะ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้จบเร็วไปนะ จบเร็วไปหน่อยตาย เมื่อกี้จบเร็วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตานะว่ามันจะ ปั๊มได้หรือเปล่านะskin หนึ่ง skin เดียวเมื่อกี้มันได้แค่20 kill เองอะทุกคนแล้วก็จบนะ เร็วจัด มันแล้วแต่นะครับว่าบางด่านคือมันจะเร็วหรือไม่เร็วนะแต่สำหรับผมเร็วมากเลยนะ อะไรเนี่ยไอเนี่ยกินมีดอะไรเนี่ย กินมีดเฉย ตายได้อยู่นะพอแรกพอได้แรก ตายหมดโอ้โหนิดเดียว ล้มอะไรอะไรอะไร อะไรอะไร เนียนทำไม เนี่ยมันจะเอาอันนั้นซาปาต้าแน่เลยทุกคนไอเนี่ย มันเกียนมีดอะ เก็บ2นะเมื่อกี้ ได้อยู่นะตอนนี้ ถ้ามันไม่ โดนจากไหนวะ เก็บ2ถ้ากระสุนไม่หมดนะทุกคนเห็นไหมข้อเสียมันคือกระสุนมันน้อยนะ แลกกับซองก็ได้อยู่นะทุกคนดูดิถ้าผมแลกกับซองอ่ะคือมันสู้ได้เว้ย ถ้าเราเก่งพอ สู้ได้นะแลกกับซองอ่ะแต่ว่าซองมันได้เปรียบตรงที่ว่ากระสุนมันเยอะกว่านะทุกคน กระสุนมันเยอะกว่านะ เห็นปะ แลกได้หมดเลยนะทุกคน โอ้โหนิดเดียว นี่ไงโดน โหโดนระเบิดจากไหนวะเนี่ยสไนเหรอเมื่อกี้ อะไร โอ้โห ระยะนี้ก็ต้องยอมมันเหมือนกันนะแต่ซองไฟไม่โหดนะผมบอกแล้วหลายคลิป งั้นๆนะครับ เพราะว่ามันนี่ไงโอ้โหนี่ไงกำลังบ่นด้วยไม่โหดผมกล่าวเองหน้านี้ โหปืนอะไรวะ โอ้ยปืนนี้ก็คู่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย พกคู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะ น่าใช้เหมือนกันนะพกคู่ที่มัน อันนี้เนี่ยไม่ใช่ P80 เนี่ย น่าสนอยู่นะทุกคน ผมโดนระเบิดอะไรก่อน เอ้า ระเบิดเยอะแยะ ระเบิดเยอะมากทุกคน โอ้โหเนี่ยเห็นไหมสไนปะ จะถึงไหมเนี่ย50 คิวไม่น่าถึงนะทุกคนเพราะว่าเวลาหมดเร็วนะแมปนี้ ด่านนี้ดิไม่ใช่แมป ตาย หลังเข้านะทุกคนหลังเสือก เฮ้ยโอ้โหมันจากไหนอะไม่เห็น หิวคิว หิวคิวขอสักตัวหนึ่ง เบื่อพวกมีดว่ะ เอาจริงไหมโคตรเบื่อ โอ้ ไม่เห็นใครเลยทุกคน
You should have known better, pinche pendejo.
นี่ไง ตาย หลังเสือก กระสุนหมดก่อน มีดอีกละ เฮ้ย อะไรเนี่ย เจอแต่มีด เจอแต่พวกมีดอะ นี่ไงโดนไป โอ้โห สไนมาทำไมตรงนี้วะเนี่ย เนี่ย โอ้ เบื่อว่ะมีดเนี่ย โคตรขยะครับ แม่ง ใกล้ๆแม่งทำอะไรไม่ได้เลย มันแบบอาศัยแบบจังหวะชุลมุนไงทุกคน ระเบิดควันอะไรเงี้ย น่ารำคาญ ส่องไฟก็น่ารำคาญเหมือนกัน ไม่ใช่อะไรนะ มันบังทัศนคติ ทัศนะการมองเห็น โอ้ เจริญ ขอหน่อยเถอะ มา สไนอีกละ คิดว่ามันเจ๋งเหรอสไนเนี่ย ฮะ นี่ไง ตายคู่ นั่นแหละ มาดิ มาดิเนี่ย เห็นไหม ส่องไฟอะ แลกเลยทุกคน ชนะเหมือนกันนะ แลกเลยอะผมอะ ตาย 30 ตัวได้อยู่นะ ตาย โอ้ ระเบิด อันนี้เจออย่างบ่อย โอ้ น่าเบื่อ โอ้ ยังไม่เห็นเลยเลยทุกคน โอ้โห ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย ดูดิอะ ทำตึงจัด ทำตึงจัดไอ้พวกเนี้ย ทำตึงจัดไง รำคาญนะครับ ระเบิดพวกเนี้ย มันชอบเดินเหยียบ ตาย เจ๊งดิ กระสุนหมดพอดี โคตรเจริญ ได้อยู่นะ แรกๆกันไป ตาย ซ้ายจากไหนวะ โอ้โห ระเบิดจากไหนเนี่ย เนี่ย ไอ้เหี้ยมีดเนี่ย น่ารำคาญ เอาตาย ระเบิดอีกละ โอ้โห ระเบิดเหยียบนี่ไม่น่ารำคาญจริง โอ้โห ไม่เห็นนะ โอ้โห ตาย มาจากไหนเนี่ยระเบิดขว้าง ไม่เห็นอะไรเลยนะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า skin จะปลดหรือเปล่านะไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ นี่ครับทุกคนปลดเรียบร้อยนะต่อไปก็น่าจะเป็น ทำ3 kill ให้ถ้าตายก็ไม่ได้นะ ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับวันนี้นะสวัสดีครับบ๊ายบาย